สวัสดีครับชาว Detective Code M ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะทำให้หัวใจของคุณเต้นไม่เป็นจังหวะ คดีที่ซับซ้อนจนนักสืบฝีมือดีที่สุดยังต้องถอนหายใจ มันคือคดีที่ถูกขนานนามว่า กองทรายเปื้อนเลือด คดีฆาตกรรมอำพรางที่ดูเหมือนจะไร้ซึ่งผู้กระทำผิด แต่เชื่อเถอะครับว่าในโลกของการสืบสวนสอบสวน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับช่อง Detective Code M ของเรา เราจะพาคุณเจาะลึกเข้าไปในทุกซอกทุกมุมของคดีที่ไม่สามารถไขปริศนาได้ ซึ่งในคดีนี้มันคือการต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลัง ยากจะหยั่งถึง หรืออาจจะเป็นการต่อสู้กับความมืดมิดภายในจิตใจของมนุษย์ ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้กองทรายเปื้อนเลือด วันนี้เราจะมาเปิดโปงเบื้องหลังความจริงที่ทุกคนไม่เคยรู้ มาร่วมกันค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้กองทรายนี้ และใครคือฆาตกรตัวจริงที่กล้าท้าทายกฎหมายและศีลธรรม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 3 เดือนก่อน ในช่วงเช้าตรู่ที่ความมืดมิดกำลังจะถูกแทนที่ด้วยแสงอรุณ ณ โครงการก่อสร้างร้างแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองที่กำลังถูกทิ้งร้างมานานหลายปี คุณสมศักดิ์รปภาพวัย 60 ปี ผู้ซึ่งรักการเดินสำรวจพื้นที่ก่อนจะเริ่มทำงานเป็นประจำทุกวัน ก็ได้พบกับภาพที่ชวนให้ขนหัวลุก นี่มันอะไรกัน เสียงอุทานของสมศักดิ์ขาดห้วง เมื่อสายตาของเขาไปสะดุดกับกองทรายขนาดใหญ่ที่กลางไซต์งาน กองทรายนั้นมีสีแดงฉาน ดูคล้ายกับเลือดที่แห้งกรัง ไม่จริงน่าเขากลั้นใจเดินเข้าไปใกล้ขึ้น และสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็ทำให้สมศักดิ์ถึงกับทรุดตัวลงกับพื้น กองทรายนั้นไม่ได้มีเพียงแค่สีแดง แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่โผล่พ้นทรายขึ้นมา ใช่แล้วครับ มันคือแขนข้างหนึ่งของมนุษย์ แจ้งตำรวจ รีบแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ เสียงร้องขอความช่วยเหลือของสมศักดิ์ดังลั่นไปทั่วบริเวณ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคดี กองทรายเปื้อนเลือด ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการสืบสวนไปตลอดกาล หลังจากได้รับแจ้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมพิสูจน์หลักฐานก็รุดมายังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว บริเวณนั้นถูกปิดล้อมด้วยแถบสีเหลือง ห้ามเข้า กลิ่นคาวเลือดคลาคลุ้งไปทั่วอากาศ เสียงรายงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ดึงความสนใจของสารวัตรคณิต ตรวจสอบละเอียดทุกตารางนิ้ว ห้ามพลาดแม้แต่จุดเดียว สารวัตรคณิตสั่งการด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด เขาเป็นสารวัตรหนุ่มไฟแรง ผู้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการไขคดี กองทรายนี้มันแปลกรตหญิงพิมนารา นักสืบสาวฝีมือดี แห่งหน่วยอาชญากรรมพิเศษ สังเกตเห็นบางอย่าง สารวัตรคะ ดูนี่สิคะ ทรายตรงนี้มันไม่ได้มาจากไซต์งานก่อสร้างนี้ เธอก้มลงเก็บตัวอย่างทรายอย่างระมัดระวัง คุณแน่ใจนะพิมพ์ สารวัตรคณิตเลิกคิ้ว ค่ะสารวัตร ลักษณะของเม็ดทรายและสีของมันไม่เหมือนทรายที่เราใช้ในโครงการทั่วไปเลยค่ะ คำพูดของพิมนาราจุดประกายความสงสัยให้กับทีมสืบสวน งั้นก็หมายความว่าคนร้ายอาจจะนำทรายนี้มาจากที่อื่น สารวัตรคณิตพึมพำกับตัวเอง และนั่นคือเบาะแสแรกที่ชี้ให้เห็นว่าคดีนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด รอยยิ้มบางๆบนใบหน้า และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การสืบสวนคดีนี้เริ่มเห็นแสงสว่างอีกครั้ง ข้อมูลใหม่จากห้องแลบทำให้สารวัตรคณิตและรอตอหญิง พิมนาราต้องกลับมาทบทวนทุกอย่างอีกครั้ง ทรายนำเข้าจากต่างประเทศ และสารเคมีบางชนิด มันบอกอะไรเราได้บ้างพิมพ์ สารวัตรคณิตถาม พิมนาราใช้ปากกาเคมีเขียนบางอย่างลงบนไวท์บอร์ด จากข้อมูลที่เรามี ทรายชนิดนี้มักจะใช้ในอุตสาหกรรม เครื่องประดับหรู หรือโรงงานผลิตแก้วที่มีความละเอียดสูงค่ะ แล้วสารเคมีล่ะ สารเคมีตัวนี้เป็นสารที่ใช้ในการขัดเงาโลหะค่ะ ซึ่งมักจะใช้ในโรงงานจิวเวลรี่ชั้นนำ จิวเวลรี่คุณพรทิพย์วัชรสกุล เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่นา ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับวงการจิวเวลรี่นะ สารวัตรคณิตครุ่นคิด อาจจะไม่ใช่ตัวผู้ตายโดยตรงค่ะ สารวัตรแต่อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเธอ พิมนาราเสนอแนะ เราต้องหาว่าใครในชีวิตคุณพรทิพย์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมจิวเวลรี่ หรือโรงงานผลิตแก้วเหล่านั้น สารวัตรคณิตหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เรียกทีมสืบสวนเข้ามาประชุมด่วน เรามีเบาะแสใหม่แล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตามล่าหาบุคคลปริศนา ที่เชื่อมโยงกับกองทรายเปื้อนเลือด จากการสืบสวนอย่างหนัก สารวัตรคณิตและรัตหญิงพิมนารา ได้พบข้อมูลที่น่าสนใจ คุณพรทิพย์วัชรสกุล มีน้องชายคนหนึ่ง ชื่อนายภาคินวัชรสกุล ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานผลิตจิวเวลรี่ ชื่อดัง เพชรลักษมี ที่ใช้ทรายนำเข้า และสารเคมีชนิดเดียวกับที่พบในที่เกิดเหตุ ภาคินนายภาคินวัชรสกุล สารวัตรคณิตพึมพำชื่อนั้น เขาเป็นญาติสนิทเพียงคนเดียวของคุณพรทิพย์ แถมยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินจำนวนมากด้วยค่ะ พิมนาราเสริม มีอะไรที่น่าสงสัยอีกไหม มีค่ะ จากการตรวจสอบบัญชีของบริษัทเพชรลักษมี พบว่าในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา มีการโอนเงินจำนวนมากเข้าบัญชีของนายภาคิน ซึ่งมาจากบัญชีปริศนาที่เรายังระบุแหล่งที่มาไม่ได้ คิมนารายื่นเอกสารให้สารวัตรคณิต ดูเหมือนว่าเราจะเจอคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้ว สารวัตรคณิตพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ทำไมเขาถึงต้องฆ่าพี่สาวตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบค่ะสารวัตร พิมนาราตอบ เตรียมกำลังคนให้พร้อม เราจะเข้าไปตรวจสอบโรงงานเพชรลักษมีพรุ่งนี้เช้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะซ่อนอยู่ เบื้องหลังความร่ำรวยและหรูหรา เมื่อทีมสืบสวนนำกำลังเข้าตรวจสอบโรงงานเพชรลักษมี นายภาคินวัชระสกุลดูมีท่าทีไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด พวกคุณมีหมายค้นหรือเปล่า เข้ามาในโรงงานผมแบบนี้มันไม่มีสิทธิ์ นายภาคินโวยวาย เรามีหมายค้นครบถ้วนครับ คุณภาคิน และเราจะขอตรวจสอบทุกส่วนของโรงงานคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่คุณเก็บทรายนำเข้า และสารเคมี สารวัชระคณิตพูดด้วยนามนเยียงราบเรียบ แต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาด พวกคุณจะมาหาอะไรที่นี่ ไม่มีอะไรให้ค้นหาหรอก นายภาคินยังคงปฏิเสธ จริงหรือครับ คุณภาคินรัตต่อ หญิงพิมนาร่าหยิบถุงซิปล็อกที่บรรจุตัวอย่างทรายออกมา ทรายนี่ไม่ใช่ทรายปกติใช่ไหมครับ มันเป็นทรายที่ใช้เฉพาะในโรงงานของคุณ และสารเคมีบางชนิดที่เราพบในที่เกิดเหตุมาจากที่นี่เช่นกัน ใบหน้าของนายภาคินหน้าซีดเผือด คุณรู้เรื่องกี่พี่สาวคุณเสียชีวิตหรือไม่ และคุณรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นกองทรายเปื้อนเลือด ทั้งๆที่ไม่มีข่าวไหนบอกถึงเรื่องนี้เลยคำถามของพิมนาร่าพุ่งตรงไปที่ใจกลางของความจริง นายภาคินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะอึกอัก ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น โกหก คุณคิดว่าเราจะเชื่อคำโกหกของคุณหรือ สารวัฒนิตยื่นเอกสารการโอน เงินปริศนาให้นายภาคินดู คุณจะอธิบายเรื่องเงินจำนวนมหาศาลที่ โอนเข้ามาในบัญชีคุณได้อย่างไร คุณภาคินความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนายภาคินก็เริ่มแสดงพิรุธออกมาอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุด นายภาคินก็ทนแรงกดดันไม่ไหว เขาเริ่มเล่าเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจให้สารวัตรคณิตและรอตอหญิงพิมนาราฟัง วันนั้นพี่พรทิพย์มาที่โรงงาน เพื่อทวงหนี้ที่ผมยืมไป เธอด่าทอผมอย่างรุนแรง บอกว่าผมมันเป็นน้องที่ไม่เอาไหน น้ำเสียงของนายภาคินสั่นเครือ ผมโมโหมาก ผมขาดสติ ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นฉายชัดขึ้นมาในความทรงจำของเขา เราทะเลาะกันอย่างรุนแรง เธอหยิบเหล็กขึ้นมาจะตีผม ผมตกใจเลย คว้ากรรไกรข้างๆมาแทงเธอไปหลายครั้ง นายภาคินหลับตาลง ภาพกองทรายเปื้อนเลือดผุดขึ้นมาในหัว ผมรู้ว่าเธอตาย ผมตกใจมาก ไม่รู้จะทำยังไงดี เขาร่ำไห้ ผมเลยตัดสินใจเอารายในกลางโรงงานมากบศพเธอ แล้วเอาไปทิ้งที่ไซต์งานร้าง คิดว่าคงจะไม่มีใครหาเจอ แล้วเรื่องเงินจำนวนมากที่คุณได้รับล่ะ สารวัตรคณิตถาม นั่นเป็นเงินที่ผมได้จากการขายเพชรที่ผมขโมยมาจากพี่พรทิพย์ครับ เธอไม่เคยรู้ว่าผมแอบขโมยเพชรบางส่วนของเธอไปคำสารภาพของนายภาคินทำให้สารวัตรคณิตและพิมนารามองหน้ากัน กองทรายเปื้อนเลือดไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ที่พบศพ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความโลภ ความอิจฉาริษยา และความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม หลังจากคำสารภาพของนายภาคิน คดีกองทรายเปื้อนเลือด ก็ได้ถูกคลี่คลายลงในที่สุด นายภาคินถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดยไตร่ตรองไว้ก่อน และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด ในที่สุดศาลก็ได้ตัดสินจำคุกนายภาคินตลอดชีวิตจากการกระทำอันโหดเหี้ยมของเขา สารวัตรคณิตและรัตวันหญิงพิมนาราได้รับคำชื่นชมจากสังคมและผู้บังคับบัญชา ในการทำงานที่ทุ่มเทและสามารถไขคดีที่ดูเหมือนจะไร้ทางออกนี้ได้สำเร็จ กองทรายเปื้อนเลือดไม่ได้เป็นเพียงแค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความโลภและอคติในจิตใจของมนุษย์ สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายได้ อย่างไร้ซึ่งขีดจำกัด คดีนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ในการไขปริศนาคดีที่ซับซ้อนที่สุด และที่สำคัญที่สุดคือ มันตอกย้ำว่าความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ และนี่คือเรื่องราวของคดี กองทรายเปื้อนเลือด ที่ DetectiveCodeM นำมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้ ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะจุดประกายความสนใจในการสืบสวนสอบสวน และทำให้คุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์นะครับ หากคุณชื่นชอบการไขปริศนาคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อน และอยากดำดิ่งไปในโลกของความจริงที่ถูกซ่อนเร้น อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง Detective Code M ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราว ทุกเบาะแส และทุกปริศนาที่เราจะนำมาไขให้คุณฟัง และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ หรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวคดีไหนเป็นพิเศษ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราข้างล่างนี้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคดีปริศนาที่ Detective Code M จะพาคุณไปไขให้กระจ่าง สวัสดีครับ